กระดูกทับเส้นนอนท่าไหนดีที่สุด สวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซันครับวันนี้ถ้าคุณเป็นอาการปวดกระดูกทับเส้นปวดหลังล้าวลงขาเป็นกระดูกเส้นครับแล้วหลายๆคนครับถามหมอซันว่าหมอซันนอนท่าไหนดีบางทีนอนท่านั้นก็ไม่ได้นอนท่านี้ก็ไม่ได้ครับอ่ะวันนี้ครับหมอซันมาคอนเซ็ปต์ให้คนเข้าใจครับเมื่อไหร่ที่คุณมีอาการปวดหลังล้าวลงขาถูกไหมฮะแล้วคุณเป็นสาเหตุเกิดจากอะไรครับหมอนรองกระดูกปิ้นมันกดทับเส้นประสาทใช่ไหมถ้าการท่านนอนผิดท่าทำให้คุณมีการปวดมากขึ้นครับอ่ะเราไปทีละท่าเลยครับอ่าเอาอันแรกเลยฮะนี่ครับนี่คือท่านอนหงายที่คุณต้องทำครับเห็นนะวิธีการครับคือคอคุณต้องตรงและไล่มาฮะนี่ฮะแล้วแนะนำว่าควรจะมีลักษณะของหมอนรองที่บริเวณของใต้หัวใต้หัวเข่าอ่าเพื่อเพื่ออะไรรองรับหนักคุณจะได้ไม่ได้เหยียดตึงของบริเวณหลังจนเกินไปไม่งั้นหลังมันจะฟี่นึกภาพปะพอมันฟี่แล้วมันก็จะไปกดมันก็จะมีการเจ็บมากขึ้นอันที่สองถ้าคุณเลือกนอนตะแคงครับนอนตะแคงก็เหมือนกันครับแนวคอตรงนะฮะแล้วก็แนะนำครับเหมือนเดิมครับมีหมอนรองไม่งั้นขาคุณจะตก คนไข้หลายคนมาฝังเข็มกับหมอซันถ้าคุณลองสังเกตหมอซันจะเอาหมอนให้คุณลองนั่งนะลองลองลองนอนตอนท่าคุณต้องเป็นฝั่งท่านอนตะแคงหลักการเพราะว่าหมอต้องการให้คุณหลังคุณสบายที่สุดเคลียร์ไหมทุกคนอ่ะแต่คีย์สำคัญครับหลายๆคนบอกว่านอนคว่ำไม่เหมาะสมอันนี้อันนี้ผมแล้วแต่คนเลยบางคนงานวิจัยส่วนใหญ่บอกงานนอนคว่ำไม่เหมาะสมแต่อันนี้ผมเจอมาหลายคนละในบางเคสครับคุณสามารถนอนคว่ำได้ถ้าสมมติคุณนอนหงายแล้วคุณปวดเพราะขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่การกดทับนึกภาพปะใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันด้วยสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาฟันกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ line at drsun ตามข้อมูลนี้นะครับสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ